หลังเทศกาลสงกรานต์และยิ่งเป็นช่วงสิ้นเดือนแบบนี้มินเชื่อว่าหลายๆบ้านต้องไม่พลาดเมนูไข่อย่างแน่นอนค่ะ เราจะเตรียมแฮมนะคะ เบคอนหั่นแล้วก็รอไว้ หอมแดงพริกขี้หนูใส่ลงในถ้วยตามด้วยน้ำมะนาว และน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสูตร Selected ตัวช่วยดีๆที่ทำได้หลายเมนูเหยาะจิ้มคลุกเมนูไหนก็อร่อย หลังจากนั้นตอกไข่เป็ดลงในถ้วย มิ้นจะผสมไข่ไก่ลงไปหน่อยเพื่อความนุ่มนะคะ แล้วก็ใส่แฮมที่เราหั่นไว้ตามด้วยหอมแดงซอย เสร็จแล้วไปเตรียมพร้อมที่หน้าเตาค่ะ ตั้งกระทะเติมน้ำมันลงไปเล็กน้อย เสร็จแล้วใส่เบคอน เราจะค่อยๆใช้ไฟกลางเจียวเบคอนให้หอมกรอบ หลังจากนั้นเราจะตักพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน เสร็จแล้วตักข้าวสวยร้อนๆรอลงจานได้เลยค่ะ ใช้กระทะใบเดิมที่มีน้ำมันเจียวเบคอนนะคะ ใส่ไข่ของเราที่เตรียมไว้ตั้งแต่ตอนแรกลงไปได้เลยค่ะ เราจะลดเป็นไฟอ่อน แล้วก็ค่อยๆยีไข่ของเรานะคะ ให้ฟู พอสุกได้ระดับตามที่ต้องการแล้วนะคะ มิ้นจะเหยาะน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราหอยนางรมสูตร Selected ลงไปที่ขอบกระทะ แค่ขวดเดียวเมนูไข่ของเราก็หอมฉุยไปทั้งบ้านแล้วค่ะ เสร็จแล้วราดลงบนข้าวสวยร้อนๆ โรยด้วยเบคอนทอดกรอบที่เราเตรียมไว้ และเพิ่มความแซ่บด้วยน้ำปลาพริกขาดไม่ได้เลยค่ะ เมนูแสนดีสำหรับปลายสิ้นเดือนแบบนี้ทั้งอิ่มและอยู่ท้อง ยังไงอย่าลืมลองไปทำตามนะคะสำหรับเมนูนี้ค่ะ